แล้ว
กับแฟน
<laughs>
ไม่ใช่แต่ต่อไปหนูมีแฟนหนูก็ไปรักแฟนหนูไม่รักยายแล้วเนี่ยโตเป็นสาวแล้วว่ะ
รักกับแฟน
เดี๋ยวยายแก่ตายจะได้อยู่ยังไงลูก
หนูรักกับแฟน
ไอพ่อมาได้ยินดิ
แล้วพ่อกับแม่อะลูก
หนูรักแฟนกับแม่แล้วก็ตาแล้วก็ พ่อแล้วก็แม่
รักก็รักแล้วแต่ว่ายายเขาแก่ตัวแล้วเขาก็ตายทำไง
หนูอยากให้เราเจ็บไปอ่ะ
มันก็อีกนานลูกแต่เราก็ต้องทำใจไว้นะรู้ไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้รู้ไหมลูก แน่
เอ้ย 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 เอ้ย
แน่
ฮะ
สรุปว่าหนูรักใครอะลูก
หนูก็เอานี้
แล้วสรุปหนูจะรักยายไหม
หนูใจกับแฟน
แฟนหนูอยู่ไหนหนูรักรอแล้วว่า
อ้าวก็อยู่โรงเรียนหรอ
โอ้โห
เห็นลายไหมลายมีแฟนด้วย
เออ โอ้โห แฟนเนเน่คนไหนอะลูก
ก็คนนั้น
คนไหน
เอ๊ะ
คนไหนนะ คนไหนนะ
ก็ก็เขาเขาเขาปืนไง
โอ้โหเขาบอกไหมว่าเขาเป็นแฟนลูกอะ
หนูหนูก็จุ๊บไปเปิดไง แฟนแฟนไปเปิดก็เป็นแฟนหนู
โอ้โห พูดไปเรื่อยแล้วเนเน่
แฟนไม่ว่าอะไรอ่ะลูก
แฟนบ้าบ้ารักกัน
โอ้โห
อ้าวไม่ออกอะ
รักกันแล้วเรารักเขาแล้วเขารักเราไหมลูก
เขาบอกลูกสักคำไหม
เขาพูดสักคำไหมว่า
เขาเดินหนีลูกอย่างเดียวเลยยายเห็นนะ
เขาไม่รักกัน
เออเขาไม่รู้เรื่องด้วยว่าความรักเป็นยังไงอะเพื่อนเนเน่เนเน่นี่รู้ไปทุกเรื่อง
เขารู้สิ
ไปไปนอนเถอะ
เขาไม่เดินหนีนะ
เขาไม่เดินหนี โอ้แล้วไอเปียของยายล่ะเออ
ไปดู ลาย ก็หนูล่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูก็เป็นเรือกันหนูเป็น เป็นสุดที่รักของใครอ่ะ
ของยายไงยายก็รักเนเน่ลูก
หนู หนูไม่อยากให้ยายรักดีกว่า
เอาแล้วเนวาไม่รักน้องเหรอ
รัก
เรามีกันสองคนแล้วถ้าลูกไม่รักกันแล้วลูกจะไปรักใครอะลูก
อันนี้หนูก็รักนะ
เออ
สุดที่รักของเจ๊
เออใช่เนี่ย เนวาก็ต้องเป็นสุดที่รักของไอ้เจ้แล้วนี่ก็คือเจ้เป็นสุดที่รักของเนวา เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนวาต้องรักไอ้เจ้เข้าใจไหม
ใช่อยู่ว่า
ต่อให้ไอ้เจ้ต้องซ้อม แค่ไหนก็ต้องรักเข้าใจไหม เข้าใจไหม
ไอ้เจ๊ก็เป็นเทวดาของหนูนี่ว่า
ใช่เป็นเทวดาของน้องเห็นไหม
ไอ้เจ๊ก็กามน้องอย่าให้ใครเข้าใกล้น้อง
เออไปลูกไป
ไปนอนดีกว่านี่ว่าบอก
ยายก็เป็นเทวดาของของแม่
เออ อืม
แล้วเนเน่ล่ะลูก